39 จังหวัดเน้นฝน อีสานตอนบนรับมือพายุฤดูร้อนพื้นที่เสี่ยงภัย 35 จังหวัดวันนี้ 19 เมษายน 2564 ก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับแฟนเพจ FC ของช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทุกท่าน พบกันในช่วงเย็นของวันที่ 19 เมษายน 2564 เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของวันนี้ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมรายงานสถานการณ์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ในวันนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ พยากรณ์ฝน 24 ชั่วโมงข้างหน้า โดยเตือนทั้งหมด 7 ภาคนะครับ วันนี้ภาคเหนือ จังหวัดตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น อุดรธานี อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองในบางเขตบางพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งอันดามันจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา และในวันนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยา ได้ออกมาประกาศแจ้งแผนที่เสี่ยงภัยพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงหรือพายุฤดูร้อน ประจำวันจันทร์ที่ 19 เมษายน 2564 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง 35 จังหวัด จังหวัดตาก กำแพงเพชร กาญจนบุรี ราชบุรี อุทัยธานี สุพรรณบุรี ชัยนาท พิษณุโลก พิจิตร นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ต่อไปนะครับจะเป็นการพยากรณ์อากาศโดยรวมในทุกๆ 24 ชั่วโมงจากภาพกราฟิกของกรมอุตุนิยมวิทยา 10 วันล่วงหน้านะครับ โดยในวันนี้ 19 เมษายน 2564 คาดว่ายังจะคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ ในบริเวณภาคอีสาน ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคตะวันออก โดยปริมาณฝนส่วนใหญ่นะครับจะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง และจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ โดยนะครับในวันนี้เริ่มมีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทย แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตก ซึ่งอาจจะรวมไปถึงฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยนะครับ และตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน 2564 เป็นต้นไปคือวันพรุ่งนี้นะครับ ฝนจะเริ่มลดน้อยลง อากาศจะเริ่มร้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับ และฝนจะกลับมาอีกครั้งในช่วงวันที่ 26 เมษายนเป็นต้นไปนะครับ และ 27 เมษายนฝนจะเพิ่มมากขึ้น แม้ว่าในวันที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับบริเวณกรุงเทพมหานคร แต่อากาศจะไม่ร้อนจัดนะครับ เนื่องจากจะมีเมฆมาก และฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ข้อมูลนี้มีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตามข้อมูลการนำเข้าใหม่ แต่แอดมินนำมานะครับ เพื่อให้สมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในการทำเกษตรกรรม และการวางแผนการเดินทางต่างๆนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ 19 เมษายน 2564 คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคอีสาน ประกอบกับจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ลักษณะดังกล่าวนะครับจะทำให้ไทยตอนบน มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงสำหรับทะเลฝั่งอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย จะมีลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมนะครับทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง อันหนึ่งพายุใต้ฝุ่นซูรีแคร์บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในระยะนี้ ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมีน้อย พยากรณ์อากาศภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ บริเวณที่จะมีฝนบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ภาคอีสานฝน 60% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ เน้นฝนจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น อุดรธานี อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ จังหวัดที่เน้นฝนนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร 40% เน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน 40% ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตก บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูง 1 เมตร จังหวัดที่เน้นฝน 40% ของพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่จากการพัดนำของลมตะวันตก บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูง 1 เมตร ฝน 60% เน้นจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา 19-25 เมษายน 2564 พยากรณ์ 19-20 เมษายน ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นอกจากนั้นแล้วยังจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนผ่านภาคเหนือ เคลื่อนปกคลุมบริเวณอีสานตอนบน ลักษณะดังกล่าวทำให้ไทยตอนบน มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งสำหรับทะเลฝั่งอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย จะมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วน 21-25 เมษายน 2564 ความกดอากาศต่ำจากความร้อนจะเข้ามาปกคลุมไทยตอนบน นอกจากนั้นแล้วยังจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยบริเวณภาคเหนือตอนล่าง อีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง แต่อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นแทนนะครับ อากาศจะร้อนในตอนกลางวันสำหรับลมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมบริเวณทะเลฝั่งอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ส่วนพายุใต้ฝุ่นซูรีแคร์บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นไปทางทิศเหนือมากยิ่งขึ้น พายุนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย ขอให้ประชาชนระมัดระวัง 19-20 เมษายน ไทยตอนบนระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฝนตกหนัก สำหรับเกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่อาจจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย พยากรณ์อากาศภาคเหนือ 19-25 เมษายน ฝนจะลดลง เหลือ 10-20% ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ อุณหภูมิสูงสุด 40 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 19-20 เมษายน ฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ 40-60% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส หลังจากนั้น 21-25 เมษายน ฝนจะลดลงนะครับ เหลือ 10-20% ของพื้นที่ แต่ก็ยังจะมีตกในบางพื้นที่นะครับ บริเวณบางพื้นที่ที่มีตกจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลาง 19-20 เมษายน ฝนจะเพิ่มขึ้น 40-60% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักในบางแห่งลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส ส่วน 21-25 เมษายน ฝนจะลดลงจาก 40-60% ของพื้นที่ เหลือ 10-20% ของพื้นที่ ยังจะมีฝนตกในบางแห่งนะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 39 องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ภาคตะวันออก 19-20 เมษายน ฝนจะเพิ่มขึ้น 40-60% ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วน 21-25 เมษายน ฝนจะลดลงจาก 40-60% ของพื้นที่ เหลือ 10-30% ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก 19-25 เมษายน ฝน 30-40% ของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับ ส่วน 21-25 เมษายนจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก 19-21 เมษายนฝนจะเพิ่มมากขึ้น 60-70% ของพื้นที่ตลอดช่วงเลยนะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วน 22-25 เมษายนฝนจะลดลงจาก 60-70% ของพื้นที่ เหลือ 40-60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล 19-20 เมษายนฝนจะเพิ่มขึ้น 40-60% ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ส่วน 21-25 เมษายนฝนจะลดลงจาก 40-60% ของพื้นที่ เหลือ 10-30% ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ไปนะครับเราจะมาเทียบเคียงฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มนะครับตั้งแต่เวลาประมาณ 18 นาฬิกาของวันนี้ 19 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล หนองบัว 2.2 มิลลิเมตร วิเชียรบุรี 1.1 มิลลิเมตร นครสวรรค์ 1.3 มิลลิเมตร อุทัยธานี 2.2 มิลลิเมตร สระโบสถ์ 1.2 มิลลิเมตร บ้านไร่ 1 มิลลิเมตร หันคา 14.6 มิลลิเมตร วงเวียนสระแก้ว 3.2 มิลลิเมตร พระนครศรีอยุธยา 7.3 มิลลิเมตร ห้วยกระเจา 2.4 มิลลิเมตร กาญจนบุรี 2.3 มิลลิเมตร สวนผึ้ง 1.1 มิลลิเมตร ราชบุรี 1.7 มิลลิเมตร กรุงเทพมหานคร 1.1 มิลลิเมตร คลองตะเกรา 2 มิลลิเมตร แกลง 2.2 มิลลิเมตร จันทบุรี 2.6 มิลลิเมตร ตราด 1.5 มิลลิเมตร พยัคฆภูมิพิสัย 2.3 มิลลิเมตร บัวใหญ่ 1.4 มิลลิเมตร บุรีรัมย์ 2 มิลลิเมตร บ้านไผ่ 1 มิลลิเมตร กาฬสินธุ์ 2.1 มิลลิเมตร บ้านดงสวรรค์ 3.2 มิลลิเมตร สกลนคร 1.3 มิลลิเมตร เพชรบุรี 3.7 มิลลิเมตร ชุมพร 1.1 มิลลิเมตร เกาะ2 3.3 มิลลิเมตร คุระบุรี 1.9 มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี 2.3 มิลลิเมตร ขนอม 1.5 มิลลิเมตร ตะกั่วป่า 1.6 มิลลิเมตร บ้านนาสาร 2.4 มิลลิเมตร บ้านศาลาด่าน 2.1 มิลลิเมตร ตรัง 1.5 มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ 2.9 มิลลิเมตร อ่าวโมแล 3.5 มิลลิเมตร ปัตตานี 3.1 มิลลิเมตร ยะลา 3.7 มิลลิเมตร และนราธิวาส 8.8 มิลลิเมตรนะครับ บริเวณภาคใต้ตอนล่างก็จะมีฝนปานกลางเช่นกันนะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งจากพื้นที่สีเหลืองจนถึงสีแดงนะครับ อัตตปือ 1.5 มิลลิเมตร กวนตุม 2.2 มิลลิเมตร ดารัด 6.4 มิลลิเมตร ยาจาง 1.5 มิลลิเมตร มะริด 1.7 มิลลิเมตร ต่อไปนะครับ 21 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนให้นะครับ มีฝนปานกลางถึงหนัก บริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคกลางนะครับ หนองฉาง 1.8 มิลลิเมตร อุทัยธานี 2.7 มิลลิเมตร ชัยนาท 12.2 มิลลิเมตร อินบุรี 13.3 มิลลิเมตร หันคา 13.6 มิลลิเมตร โคกสำโรง 1.3 มิลลิเมตร ท่าช้าง 1.2 มิลลิเมตร วงเวียนสระแก้ว 1.7 มิลลิเมตร อ่างทอง 2.6 สระบุรี 3.1 มิลลิเมตร พระนครศรีอยุธยา 4.7 มิลลิเมตร สองพี่น้อง 1.1 มิลลิเมตร กำแพงแสน 4.2 มิลลิเมตร บางเลน 13.3 มิลลิเมตร สามโคก 3.5 มิลลิเมตร ปากเกร็ด 9.5 มิลลิเมตร นครปฐม 18.3 มิลลิเมตร โพธาราม 2.4 มิลลิเมตร กรุงเทพมหานคร 6.2 มิลลิเมตร สมุทรสาคร 5.6 มิลลิเมตร สมุทรปราการ 7.7 มิลลิเมตร ฉะเชิงเทรา 1.5 มิลลิเมตร พนมสารคาม 1.1 มิลลิเมตร ปราจีนบุรี 3.4 มิลลิเมตร นครนายก 4.1 มิลลิเมตร บ้านหนองไฮ 2 มิลลิเมตร พัทยา 1.5 มิลลิเมตร สระบุรี 3.2 มิลลิเมตร มวกเหล็ก 1.2 มิลลิเมตร วังม่วง 1.2 มิลลิเมตร เกาะ 2 2.3 มิลลิเมตร คุระบุรี 2.5 มิลลิเมตร ตะกั่วป่า 3.1 มิลลิเมตร ภูเก็ต 3.5 มิลลิเมตร กระบี่ 2.1 มิลลิเมตร บ้านศาลาด่าน 4.7 มิลลิเมตร ตรัง 1.8 มิลลิเมตร บ้านคีรีวงศ์ 1.9 มิลลิเมตร อ่าวโมแล 3.1 มิลลิเมตร ปัตตานี 1.1 มิลลิเมตร นราธิวาส 4.9 มิลลิเมตร ต่อไปนะครับ เที่ยงคืนคืนของวันที่ 19 ต่อคืนของวันที่ 20 เมษายน 2564 ท่าแขก 1 มิลลิเมตร อัตตปือ 3.9 มิลลิเมตร พระนครศรีอยุธยา 1.9 มิลลิเมตร กรุงเทพมหานคร 2.4 มิลลิเมตร ระยอง 3.5 มิลลิเมตร จันทบุรี 1.6 มิลลิเมตร เกาะ 2 1 มิลลิเมตร ตะกั่วป่า 1.9 มิลลิเมตร ภูเก็ต 3.2 มิลลิเมตร ต่อไปนะครับ เราจะมาเทียบเคียงโมเดลพายุสายฟ้าจาก ecmwfwindy.com 20 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นบริเวณอีสานตอนกลางอีสานตอนล่าง รวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ นอกนั้นก็ยังจะมีตกแต่จะมีประปรายนะครับ ฝนจะเริ่มห่างไปแล้ว 21 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นบริเวณอีสานตอนล่างด้านตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ 22 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นบริเวณอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ 23 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นบริเวณอีสานตอนล่างด้านตะวันออก ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ 24 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันออก ภาคเหนือตอนบน ภาคใต้ 25 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคใต้ อีสานตอนบน อีสานตอนบนด้านตะวันออก 26 เมษายน 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศนะครับ แต่กลุ่มฝนตกหนักจะเน้นบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบน 27 เมษายน 2564 ฝนกระจายทุกภาคนะครับ 28 เมษายน 2564 ฝนกระจายทุกภาคนะครับ แต่บริเวณอีสานด้านตะวันออกฝนยังน้อย
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ